มากันที่น้องญาญ่าดีกว่านะคะหลังจากโดนลากเข้ามาเอี่ยวกับประเด็นดราม่าของแก๊งฮอร์โมน
ครับ คุณเห็นแล้วฮะคลิป
เห็นแล
แล้วคุณรู้สึกไงความรู้สึกส่วนตัวอะ
้ว ความรู้สึกส่วนตัวก็เออตายละอีกตั้งสองปีมาแล้วก็ยังโดนเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นถูกผิดอะไรคือคือโอเค
อ๋อ มันก็เป็นเรื่องของเขาอะ
ใช่คือแต่ก็ขำดีว่าคนก็เข้าใจไปรื้อฟื้นมานะคะ
เออ
ดังนั้นค่ะเธอก็เลยออกมาขอโทษถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ฮะ ครับ อ่าเนี่ย
หลังจากเป็นประเด็นนะคะแล้วก็ถูกดึงเข้ามาพัวพันเรื่องดราม่าของพฤติกรรมนักแสดงไทยกลุ่มหนึ่งในญี่ปุ่น ก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ลามไปถึงนักแสดงคนอื่นๆ รวมถึงนางเอกอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่เป็นหนึ่งในคนที่ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกขุดภาพเมื่อสองปีก่อน ขณะที่เธอไปถ่ายทำละครที่ญี่ปุ่น ก็เป็นภาพนะคะที่เธอกำลังกระโดดโหนราวบนรถไฟ อีกภาพหนึ่งก็คือภาพที่ญาญ่าแทรกกลางเข้าไปถ่ายกับต้นซากุระ ก็มีคนขุดเอามาแชร์ต่อนะคะบนโลกโซเชียล ก็เลยไม่แปลกใจนะคะว่าวันนี้เนี่ยที่จะเจอบรรดาแฟนคลับคนรักญาญ่ามารอให้กำลังใจในงานบวงสรวงละครคลื่นชีวิตเยอะมากๆเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ร้อนถึงเจ้าตัวก็ต้องรีบออกมาขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ไม่รู้จริงๆค่ะ คือณจุดนั้นเราก็แบบสนุกไงคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันไม่ไม่ถูก เอาจริงๆก็รู้สึกผิดค่ะ คือก็ก็ไม่อยากทำอะไรที่มันทำให้ไปกระทบกระเทือนคนอื่นอยู่แล้ว ก็นี่ก็ต้องขอโทษค่ะ ไม่รู้จริง ๆ ก็เห็นว่าสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าถ่ายรูปด้วย ตอนนั้นแบบโอ๊ยแต่มันนานแล้วอะค่ะแบบสองปีที่แล้วอะ ก็จะไม่รู้เหมือนกันคือด้วยความสนุกไงคะแบบอยู่บนรถไฟมันไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบกระโดด แต่ว่ารู้แล้วค่ะว่าผิดก็จะไม่ทำอีก ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงเพราะทุกคนเขามาบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะหนูก็ เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าแต่ว่ามีคนเอามาให้ดูค่ะ ก็ก็ซีเรียสเหมือนกันค่ะเพราะครั้งนี้มันเป็นแบบอะไรที่เราทำผิด ถ้าถ้าต่อว่าใน ไอ จี หนูไม่ไม่ค่อยค่ะ มีแต่มามาให้กำลังใจ
แล้วกลัวมันจะเป็นเรื่องยาวเรื่องราวใหญ่โตไหมคะเพราะว่าคนที่เคยโดนอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าทางค่ายก็จะมีบท
อืม โอ้ยหนูว่ามันคงจะไม่ขนาดนั้นมั้งคะเพราะมันก็หลายปีมาแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารับประกันได้ว่าจะไม่มีรูปแบบนี้อีก ผู้ใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เรียกไปไปคุยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องเราต้องแบบว่า respect กฎของแต่ละประเทศอยู่แล้วค่ะว่าเขามีอะไรบ้างขนาดประเทศไทยของเรา เราก็ไม่ชอบถ้าใครทำอะไรไม่ดีใช่ไหมคะ
มาถึงกระทู้ที่เครียดนะครับในขณะนี้อีกหนึ่งกระทู้นะครับจากการโพสต์ข้อความของพี่บอยโกสิยพงศ์นะครับที่โพสต์ลงในเพจโดยใช้ Facebook ส่วนตัวที่มีชื่อว่าบอยโกสิยพงศ์เนี่ยแหละที่มีผู้ติดตามเนี่ยกว่า ห้าแสน คนนะครับในทำนองแสดงความคิดเห็นถึงปัญหาเทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันโดยเฉพาะที่เกิดจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่ทำให้เกิดความรุนแรงรูปแบบต่างๆ ทั้งยังเสนอนะฮะวิธีการแก้ปัญหาบอกว่าอยากให้มีการปิดอินเทอร์เน็ตทั้งประเทศเป็นเวลา สิบ ปี
ตายตายตาย
พอหลังจากโพสต์อันนี้ไปไม่นานนะครับผมก็ถูกลบไปนะครับเพราะได้มีคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องของมีการโยงเข้าไปในเรื่องของการเมืองจนจิตตกนะครับพร้อมกับโพสต์ status ใหม่ชี้แจงว่าวันนี้ได้อ่านเรื่องต่างๆมาเยอะเลยอินไปหน่อยนะครับและก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองใดๆแล้วก็มีการตัดพ้อทำนองที่ว่าถ้าเปลี่ยนโลกไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับโดยมีการปิดท้ายว่าอย่างไรเสียผมก็ต้องขออภัยนะครับถ้ามีการแสดงความคิดเห็นนะฮะออกไปต่อไปนี้จะระวังความคิดและก็การโพสต์ให้มากขึ้นและจะหยุดเล่นโซเชียลสักหนึ่งเดือนดูว่าไหวไม่ไหวเพราะส่วนตัวแล้วตัวเองก็ติดมันงอมแงมเหมือนกันครับ
โอ้โห เออแต่จริงๆนะ
เออ
มันแบบมันอยู่ที่มืออ่ะอยู่ที่นิ้วเราเดี๋ยวนี้ส่องนิ้วด้วยไม่ต้องสิบนิ้วนะนิ้วเดียวก็จิ้มจิ้มจิ้มเอาก็ได้อ่ะ
โธ อืม หรือแต่ว่าหรือว่าถ้าถ้าผมมองอีกมุมหรือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่เขาคิดเพราะมันก็เป็น Facebook ส่วนตัวของเขา
แต่อย่าบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวไงพื้นที่ส่วนตัวคือจดไว้ในกระดาษและเก็บซ่อนเอาไว้ไง
อ๋อเออนี่คุณคุณก็พูดถูกแต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดอยู่ดีมาปิดอินเทอร์เน็ตนี่คนนี่กรี๊ดกันทั้งประเทศนะ
นั่นคือพื้นที่ส่วนตัว ใช่ไหม โอ้ ตาย อันนั้นก็จะล้าหลังเกินไปโอ้แต่จริงๆอย่างวันก่อนเนี่ยจะบอกเลยว่าเห็นใน
อ๋อ เออ ครับ
feed ต่างๆนะโซเชียลเน็ตเวิร์กเราจะมีแบบประเด็นการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากๆเป็นดราม่าของโลกเราเลยทีเดียวยิ่งกว่าชุดขาวหรือชุดน้ำเงินดำ <laughs> หรือขาวทองใช่ไหมโอ้เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันนิดนึงแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ ครับ ช่วงตลก เออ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  ครับ ครับผม
อืมมาก